จับเครื่องนั้นเครื่องนี้จับ
อะไรนะแม่
โอ้ยคักแข็งงามแล้ววันนี้สะอาดสะอ้านแล้วเดี๋ยวเราก็เอามาหิน
พันเอาดอกไม้มาปลูกต้นไม้ป่ะเนี่ย
โอ้ได้การเลย
ได้การแล้วทำเป็นสวนหย่อม
ได้ครับได้
ลุงพันลงรีวิวแม่
ว่าโอ้มาตรฐานขอขอขอกล้องทุกช่องนะครับ
โจ
มารวมตัวกัน
กัปตันกราฟิกให้เอาเว้ยโจ้มึง
โอ้ยขอยอมแพ้เลยสันเด้อ
เอาเว้ย
ไม่กินไม่กิน
ยอมแพ้แล้ว
ยอมแพ้ยังมาท่านอีกแข่งอยู่
ยอมแพ้แล้วถ้าโจ้ลงขอยอมแพ้
น้ำออกแล้วเสียบรถเลย
สามรางวัลลุงบาทสามรางวัลลุง
เอาเอาเอารางวัลที่หนึ่งก็ได้รางวัลที่สามไอ้โจ้
จำลิฟต์
ก็จะว่าแอดจิตกำลังดวงดีเลยช่วงนี้จับยังกับมันเด้อ
ลุงจิมมาไทยเป็นมือ
โอ้โหโจเป็นตัวเต็งนะครับ ตอนนี้ลุงจิมถึงกับยอมแพ้
ตัวเต็งของกัปตันครับ
ยังไม่ลงยอมแล้ว
ผมจะย้ายมาอยู่นี่แล้วก็ชวนหาเมีย
แม่พาปลามาอยู่
เอออย่างนั้นคือแปลเมียอยู่อยู่นี่
มันมีแต่ว่าว่า
ได้ลงเราต้องรักเมียต้องส่งเสียเมีย
โอ้ยไปแล้วเมื่อคืนนี่ก็ลุง
นั่นแล้ว
สองคนนะมันสองสี่มันจะพ่อแม่คำใส่จังหวะนั่นล่ะเมื่อคืนนี่นะไปละสองคน
แม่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 มีเบอร์เบอร์บัญชีแม่จะโอนให้แม่ปิดปากเลยแม่
มีค่ะ แต่ว่าต้องหลักห้านะคะ
ได้ได้แม่เอาหลักหกเลยแม่
เลย
เมื่อคืนนี่ก็ไปสองข่าวแล้วเขาแจกเสือก็เห็นแล้วพ่อก็ไปหาสาว
ไม่เสื้อเขามี
คลิปนี้ลบเด้อ
อ๋อไหน
<laughs>
เดี๋ยวแม่แม่คำใส
เจ้าย่านบ้านน่ะเหรอพ่อเจ้าย่านบ้านนั่นน่ะ
ธรรมดาเมื่อกี้เจ้ายังบอกอยู่รักเมียต้องส่งเสีย
เขาเรียกว่า
มีเมียก็ต้องเคารพเมียนะ
ไม่ไม่
อย่าให้เมียต้องสงสัยไม่ได้ว่าสงสัยเลยครับ ระแวงเลย
ผู้บังคับแข็งใช่ไหม
คนที่มีรายชื่อเตรียมด้วยเดี๋ยวป้ามานะครับ คนที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้นะครับ
พี่พี่จะกินได้อาบเด้อไปใช้คนละไซส์ไหลแล้วคำดู
ไม่ลงนี้เลย ถอดเลย
ไม่ให้แล้วค่อยบอก
ไม่ได้แล้วเจ็ดวันไม่ครับ
ห้าวัน
ตีโป่งกันดิ
ห้าวัน
แต่ว่าอาบวันละสองขวดนะนะพี่
ใจ
วันละสองขวด
วันสองขวดพร้อมไหมคุณพร้อมไหม
พร้อม
อาบยังไงสองขวดจะให้ทวดนะลุงจิมเหมือนลุงจิมนะมีให้คนพิเศษจะ
สองขวดยังไม่เต็มเลยนะแม่
อ้าวน้ำแข็งมาแล้วน้ำแข็งมาโอ้โหน้ำแข็งมาถึงที่
ท่านเป็นหนูนะจะเทใส่ผ้าคนหนูดีกว่า
น้ำแข็งก็มานะ
มองดูแล้วสะอาดหูสะอาดตา
เปอร์นะคะ นี่ค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ รถน้ำแข็งก็มานะคะ
ใหญ่ของงวยเด้อลุงพันธุ์ใหญ่ของงวยเด้อน่ะ
นี่ค่ะ
รับเด็ดเลยดิ
โอ้ตรงนี้ก็ปรับพื้นที่แล้วนะ ร่มรื่นนะคะเห็นไหมเมื่อกี้มีมีก้อนมีมีอะไรนะ มี
ฟาง
นะคะมีฟางมีเนินมีอะไรตรงนี้พอปรับขึ้นมาปุ๊บทุกคนมีที่ยืน
น่าอยู่เลย
น่าอยู่เลยนะคะตรงนี้ แต่ก่อนตรงนี้ไม่ค่อยน่าอยู่เพราะว่ามันน่ากลัวมาก
มันเป็น
นี่มันจะเป็นกองฟาง
ใช่ใช่เออแบบดึงทั้งครัวน่ะ
ไม้เศษ
มีถังมาเพิ่มมีถังมาเปลี่ยนนะมีถังมาเปลี่ยน
เดี๋ยวไว้ฮะ
เข้าถึงนะอาศัยน้ำใจงามนะคะ วารีเทพนั่นเองนะคะ
สิ่งที่รอคอยก็มาแล้วครับ
เนี่ยสิ่งที่เรารอคอยรอคอยมาสองวันเต็ม
เอาเอาแต่เฮ้ยคือจะได้ของเราอย่างนี้
พี่เอามาทั้งพี่
โอ้มาดูแล้ว
มามันอยู่พี่
ๆนะคะน้ำแข็งนะ
นี่นะคะรถน้ำแข็งก็มาลงให้แล้วนะคะ
ท่านใดที่คิดถึงพ่อเปาแม่ออฟนะคะ ก็ดีดูคลิปนี้นะคะก็คงจะหายคิดถึง
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องห่วงนะคะว่าจะอยู่แบบลำบากนะไม่ลำบากเลยค่ะ
สนานค่ะ
ค่ะ
แต่พรุ่งนี้คงกลับเราจะได้คิดถึงเพื่อน
อ้าวกลับแล้วซะแล้วนะคะ นึกว่ามาอาทิตย์หนึ่งอะแม่
ไม่ค่ะศุกร์เสาร์อาทิตย์
ก็อาทิตย์
เพราะว่าจะต้องคอยดูแลลูกที่บ้านด้วย
ครับเราบอกครับ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ
ครับมื้อนี้บอก
ก็ให้ทรงด้วย
โอ้ แม่ถ้าแม่มาศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ก็แม่ก็พาน้องเฟิร์นน้องฟางมาได้ด้วยเนาะ
เอ็มก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ได้
ให้ให้เขานั่งข้างหลังก็ได้
เราเอางี้ดีไหมมันฝนตกเราสลับกัน
แต่ก็เป็นห่วงเลยเนาะ
ลูกกิ้วกลับก่อนเลย
เพราะว่าอยู่นานแล้วออกไปเลย
เอาไปเลยก่อนไหม
ค่ะ โอ้ค่ะสบายดีค่ะ เมื่อกี้ไม่ได้นอนค่ะไม่ได้นอนนี่ไปนอนกับคุณพิลาวัน
เปลี่ยนเปลี่ยนที่เป็นทางไปไงแม่
แต่จริง ๆ แล้วเรารู้หนูรู้จักคนตั้งแต่นู่นค่ะที่สิบห้า
ยังไงพี่ไปเที่ยว
นะ
ที่เป็นทางดีไหม
เป็นที่เป็นทาง
เป็นที่เป็นทางดีไหม
ไปริมโขง
ที่อยู่บ้านจำปาดงเห็นแล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้เห็นกันแต่ว่ารู้จักแล้วเราก็จำชื่อได้
ปู่อยู่ไหนอยู่
นะคะก็สวัสดีนะคะก็ยินดีต้อนรับนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากอ่าไว้ด้วยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีนะคะ